วันนี้เราก็มีกีตาร์ คลาสสิกนะครับ ตัวหนึ่งนะ ปกติเราก็จะเล่นกีตาร์ไฟฟ้านะครับ วันนี้เรามีกีตาร์คลาสสิกเราก็มาลองลองเกาดูนะครับผม เสียงเกานี่จะดีมากเลยจะเพราะมากๆเลยนะครับ เราจะเกาจากคอร์ด C แล้วก็เป็น A minor ครับ แล้วก็เป็น D minor แล้วก็ จี เซเว่น นะฮะ เกาจากบนลงล่างจากล่างขึ้นบน จะง่ายๆนะครับ ดึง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  วนอยู่อย่างเงี้ยนะครับ C A minor D minor จี เซเว่น C A minor D minor จี เซเว่น บนลงล่างล่างขึ้นบน ดึง เราจะเริ่มเดี๋ยวจะไต่ระดับไปสูงขึ้นนะฮะ D minor จี เซเว่น จี เซเว่น คอร์ดใน คอร์ดในจับงี้นะ จี เซเว่น D minor C minor นะ G โน้ตบนนี่ก็คือตัว G นะ โน้ตล่างคือ C C minor G minor G minor นิ้วกลางออก G C minor ครับ D minor E minor สูงขึ้นนะฮะ เกาจากบนลงล่างจากล่างขึ้นบนนะฮะ ตึงตึง นะเวลาไล่ไล่คอร์ด ถ้าเราจับคอร์ดแบบเป็นบาร์ได้นะครับ มันสบายมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น F minor G minor F minor G minor A minor B minor แล้วก็ C minor ลงมาถึงล่างเลยนะครับ กีตาร์คลาสสิกนี่เหมาะกับการเกานะครับผม นะเกาสำหรับน้องๆที่อยากจะเล่นกีตาร์ง่ายๆเลยนะครับ มันมีทั้ง lead ด้วย นะ มี lead มี lead มีเกา แล้วก็มีเกาแบบนี้ เกาก็มีหลายจังหวะนะครับ นี่จากบนลงล่างจากล่างขึ้นบน หรือว่าจะเป็นจังหวะ สลับได้หมดเลย หรือว่า ตึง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 อย่างนี้ก็ได้นะ เกามีหลายแบบ แล้วก็การตีคอร์ด แต่ทีนี้เวลาเราเล่นกีตาร์คลาสสิกส่วนมากเราจะเน้นเกานะครับ เพราะว่าเสียงมันจะเพราะกว่า นะกีตาร์ไฟฟ้าก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ สูงขึ้นนะ A minor พอลงข้างล่างกลายเป็น D minor ขึ้นบนกลายเป็น A minor คอร์ด A ใส่นิ้วกลางไปด้วย เอา A ออกเป็น A minor นิ้วกลางออก คอร์ด A ใส่นิ้วกลาง D minor E minor D minor C minor G B minor เราสามารถเกาวนแบบนี้ได้ตลอด ตราบใดที่ยังไม่เจ็บนิ้วนะ G B minor นะ เพราะฉะนั้นเวลาถ้าเราจับบาร์ได้นะ ปุ๊บมันไล่มาได้ตลอดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตระกูล F G A นะ หรือว่าเป็น B minor C minor D minor E minor นะ เล่นล่าง เล่นบน เล่นล่าง เล่นบน ล่างบน ล่างบน เล่นได้หมด หรือว่าจะเป็นจังหวะแบบงัดลงล่าง งัดบน ลงล่าง งัดบน งัด ดึง ถ้าเราจับบาร์ได้เนี่ย เราจับบาร์ได้อย่างนี้นะครับ มันไล่คอร์ดกันง่ายมากๆเลยนะ แค่ทาบมาทาบทั้งหมดเลยนะว่าเป็น F G A minor A A minor G C minor นะวิธีไล่คอร์ดก็ง่ายๆนะครับ นะว่างๆผมจะไลฟ์สดสอนอีกทีนึงนะครับวันนี้ก็เวลาว่างเราก็เลยไล่นะไล่โน้ตให้ดูนะครับตั้งแต่สายบนที่สายเปล่าคือ E นะครับ E A D G B E E A D G B E E กับ F จะติดกันนะ E แล้วก็ F นะก็เหมือนกับคอร์ด F อ่ะ E F G A แล้วก็ B กับ C ติดกันนะ B C F นะที่บอกแล้วเราไล่กันตั้งแต่ F มาเลย เกาจากบนลงล่างเป็น G นะถ้ากีตาร์คลาสสิกเหมาะกับการเกามากๆเลยต้อง เน้นเกาอย่างนี้นะครับ A B C นะเนี่ยถ้าเราจับทาบคอร์ดได้เราไล่ยาวได้เลยนะครับ ส่วนคอร์ดพื้นฐานง่ายๆที่บอกแล้วก็คือจาก C เป็น A minor D minor G เซเว่น C A minor D minor G เซเว่น อ้าวสวา วันนี้เพิ่งสอนการแสดงเสร็จนะฮะแล้วเราก็ มา สอนกีตาร์ ไลฟ์สดกันนะครับ นะสอนฟรีนะครับเรา ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไรนะครับว่างๆยามว่างนะครับที่บอกแล้วนะจับคอร์ด C ให้ได้ก่อนนะครับจับคอร์ด C ให้ได้แล้วเกาเกาจากบนลงล่าง เปลี่ยนเป็น A minor
ยายโซวาว่ะยายโซวาดื้อ
B minor
ยายโซวาดื้อ
แล้วก็ G เซเว่น คอร์ดในนะครับก็จะลึกลงไป
โซวาทำไมอย่างเงี้ยลูก
B minor G
วันหลังเงี้ย บิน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 
A
ไปหาคุยแล้ว
D minor A D minor
งง
E minor
ชอบใช่ไหม
นะใช้วิธีจับคาดคาดบาร์อย่างนี้เลยนะครับ
ยายโซวา
นะง่ายๆเลยเราจะเล่นได้หลายๆคอร์ดเลยเพราะฉะนั้นทุกคนฝึกจับคอร์ดบาร์ให้ได้นะครับ เนี่ยไล่ตั้งแต่ F มาเลยครับ F มา G คอร์ด A คอร์ด B คอร์ด C นะวิธีเกาจะง่ายมากๆเลยถ้าเราจับคอร์ดได้นะแล้วก็ไล่ลงมาข้างล่างมั่งจาก G ครับ C minor G C minor A A E minor A B minor B E minor E B minor นะครับมันจะไล่คอร์ดกันสามารถเกาแบบนี้ได้เป็นชั่วโมงนะครับตราบใดที่นิ้วยังไม่เจ็บนะครับ นะวันนี้ก็พอเท่านี้นะครับกับการไลฟ์สดนะครับ ยังไงฝากช่องไว้ด้วยนะครับกับ เอส มูวี่ฟิล์ม นะครับก็จะมีทั้งละครแล้วก็มีรายการต่างๆมากมายเลยติดตามช่อง เอส มูวี่ฟิล์ม ด้วยนะครับขอบคุณครับ